อ้อโห here we go อีกคนแล้วยินดีกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับ คุยฉลุยครับสอยริฟราเมนโตครับค่าตัวเกือบ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับมาจากเซาท์แฮมป์ตันนักบุญนะ เสริมโหดจัดๆเลยนะครับ รายงานล่าสุดจากออนสตินแล้วก็โรมาโนบอกพร้อมกันเลยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้ได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาติโน่ริฟราเมนโตครับมาจากเซาท์แฮมป์ตันค่าตัวเกือบ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับต้องบอกเลยว่าการเจรจาระหว่างสองสโมสรเริ่มต้นในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ดีลนี้มันมีความซับซ้อนเพราะว่าเชลซีสโมสรเก่าของริฟราเมนโตเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งก้อนโตจากการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยนั่นเลยหมายความว่าเซาท์แฮมป์ตันเองต้องการค่าตัวก้อนโตนะเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะได้รับกำไรกลับมาในระดับหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ข่าวก็บอกว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอไปแค่ สามสิบ ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธกลับมาครับหลังเซาท์แฮมป์ตันต้องการค่าตัวในระดับ สี่สิบ ล้านปอนด์ รายงานล่าสุดไม่รอช้าบอกเลยว่าตอนนี้นิวคาสเซิลครับเจรจาลงตัวแล้วโดยค่าตัวจะอยู่ในระดับเกือบๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่เซาท์แฮมป์ตันต้องการ ฟราบิซิโอ โรมาโน่ครับก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าการย้ายทีมของริฟราเมนโตจะมีมูลค่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ด้วย add-on ที่พ่วงเข้ามา เซาท์แฮมป์ตันจะเริ่มซีซั่นใหม่ในคืนพรุ่งนี้ก็คือคืนวันศุกร์นะครับด้วยการเดินทางออกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและริฟราเมนโตทำท่าว่าจะไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วเพราะการย้ายทีมกำลังจะเกิดขึ้น ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ย้ายจากเชลซีมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวตอนนั้นแค่ ห้า ล้านปอนด์อาการเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาทำให้ริฟราเมนโตต้องปิดเทอมก่อนกำหนดนะครับหลังทำผลงานน่าประทับใจนะในซีซั่นนั้นแถมทำให้เขาต้องพักรักษาตัวนานเป็นเวลาเกือบปีเลยริฟราเมนโตครับกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังผ่านไป สามร้อยเก้าสิบสอง วันโดยเจอกับไบรตันที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium สนามเดียวกับตอนที่เขาได้รับอาการบาดเจ็บรวมแล้วเขาได้ลงสำรองไปสองนัดในซีซั่นที่แล้ว นิวคาสเซิลครับเดินหน้าเสริมทัพแบบพอตัวเลยในซัมเมอร์นี้ครับด้วยการทุ่มเงินซื้อซานโดรโตนาลีกับฮาวิบานส์ครับรวมถึงเซ็นดาวรุ่งเพื่ออนาคตแบบยันคูบามินเตมาด้วยนะครับตอนนี้ได้แล้วริฟราเมนโตนะครับ รอเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ Here we go ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม